สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สาลี่มาทำวิดีโอ Favorite ของโปรดเดือนเมษานะคะ ถึงแม้ว่ามันจะช้าไปแล้วจริงๆช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนเขาก็จะอัปโหลดของโปรดเดือนพฤษภาคมไปแล้วแต่ว่า นะมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มาแล้วก็ไหนๆสาลี่ก็บอกว่าพยายามจะทำทุกเดือนแล้วเนอะก็โอเคแหละสาลี่ถ่ายรูปให้ดูแล้วเพราะว่าคิดว่าอาจจะไม่ได้ทำวิดีโอนะแต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้มีเวลาแล้วก็เสียงมันไม่ดังมากนะคะสาลี่ก็เลยจะมาพูดคุยนิดหน่อยเพราะว่ามันมีรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่สาลี่อยากจะพูดถึงด้วยนะคะก็สาลี่จะเริ่มจากที่ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกันก่อนละกันนะจะเริ่มจากเจ้าตัวนี้ค่ะเป็น body scrub นะคะของ Yves Rocher นะคะชื่อว่า Gommage Scrub นะคะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าเป็นเม็ดแอปริคอตอะค่ะที่บดละเอียดมากๆเลยปกติสลิจะเป็นแฟนประจำสครับของ Yves Rocher ที่อยู่ใน จาอยู่ในกระปุกแยมคล้ายๆกระปุกแยมอันนั้นนะคะแต่ว่าเปลี่ยนมาใช้อันนี้เพราะว่าเขาบอกว่ามันก็ดีเหมือนกันแล้วก็ตอนนั้นมันลดราคาตัวนี้นี่ลดราคาบ่อยมากเลยแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวขายดีของ Yves Rocher เลยก็ว่าได้นะคะเจ้าตัวที่อยู่ในกระปุกแยมเนี่ยจะไม่ลดราคาเลยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองดูเจ้าตัวนี้ลดราคาบ่อยนะคะสิ่งที่สาลี่ชอบของเขาก็คือเนื่องจากว่าที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมามันร้อนใช่ไหมคะเขาจะมีส่วนผสมของใบอะไรสักอย่าง สองสาม ชนิดนะคะมันให้กลิ่นแบบว่า แบบสดชื่นเย็นเย็นธรรมชาติแต่ไม่ใช่เย็นเหมือนเย็นแบบแป้งตางูไม่ใช่นะคะแต่มันเป็นกลิ่นคล้ายๆแบบ เออประมาณแบบได้กลิ่นแล้วมันรู้สึกเออผ่อนคลายสดชื่นดีอะค่ะสลิก็เลยชอบแล้วก็เม็ดสครับเขาค่อนข้างดีเม็ดแบบว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเม็ดแอปริคอตเอามาบดละเอียดละเอียดใช่ไหมคะเป็นเม็ดสครับที่ค่อนข้างละเอียดค่ะสามารถสครับผิวได้โดยที่ไม่ระคายเคืองมาถึงอีกชิ้นหนึ่งจาก The Body Shop ค่ะเป็น Body Butter นะคะกลิ่นเสาวรสคนดูของสลิเนี่ยส่งมาให้ลองใช้ดูค่ะเป็นกลิ่นที่หอมสดชื่นมากๆเลยนะคะแล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยสลิเข้าใจว่าน่าจะเป็น limited edition เพราะว่าสลิไม่เคยเห็นขายที่เมืองไทยเลยหรือว่าเขาไม่นำเข้าก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเจ้า Body Butter ตัวนี้นะคะเนื้อมันค่อนข้างเข้มข้นเลยใช้ดีมากๆเลยสาลี่ชอบใช้เจ้าตัวนี้หลังจากที่สครับผิวแล้วเพราะว่าเวลาที่เราสครับผิวไปเนี่ยผิวมันจะค่อนข้างแห้งนะคะเซลล์ต่างๆมันจะหลุดออกไปทำให้ผิวเราแห้งขึ้นนิดนึงเราก็ลงด้วยครีมที่มีเนื้อเข้มข้นหน่อยอะค่ะมันก็จะซึมซาบเข้าไปและทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นแล้วก็แบบสุขภาพดีดูนิ่มดีถัดมาเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของเมคอัพนะคะอันแรกที่สลิจะพูดถึงก็คือเจ้า palette อันนี้ของ Marc Jacobs ค่ะสลิเนี่ยมีวันดีแล้วก็วันที่ไม่ดีเขาเรียกว่า good day แล้วก็ bad day กับเจ้า palette อันนี้ถ้าเกิดว่าวันไหนที่สลิแบบไม่ตั้งใจอ่ะคือแบบรีบอะสลิจะได้ลุคที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะแต่ว่าสลิเอามาทำ tutorial ให้ดูแล้วกับ palette อันนี้นะวันที่ตั้งใจวันที่สลิตั้งใจเนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีแล้วก็สวยสวยมากๆเลยนะคะสลิชอบที่ Packaging บอกเลยทำรีวิวไปแล้วด้วยว่าตอนที่ซื้อเนี่ยชอบ packaging แต่สาลี่เป็นคนที่ถ้าเกิดว่า packaging สวย แต่ของที่แบบใช้ไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยสาลี่ก็ไม่ชอบนะสาลี่ไม่ได้ซื้อของที่ packaging สวยอย่างเดียว คือ packaging สวยแต่ว่ามันต้องใช้ได้ด้วย ถ้าเกิด packaging สวย ผลิตภัณฑ์สวย แล้วซื้อมาตั้งโชว์เฉยๆ อย่างนั้นไม่ใช่สาลี่แน่ มันจะต้องใช้ได้นะคะ เจ้า palette นี้ถ้าเกิดว่าใจเย็นหน่อย พยายามหน่อย มันจะได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างสวยทีเดียวนะคะ ก็ก็เลยชื่นชอบแล้วก็จะมาพูดด้วย ถ้าเกิดว่าใครที่มี budget นะคะ แล้วก็คิดว่าเออชอบดีไซน์ของเขา เนื่องจากว่า รู้สึกในรีวิวสาลี่จะบอกว่าคุณภาพของมันเนี่ย คุณภาพเนื้ออายแชโดว์เนี่ยมันไม่สมกับราคา แต่ก็มันก็ไม่ได้แบบคุณภาพมันก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นที่แบบว่าเราทำงานกับมันไม่ได้เลยนะคะ มันก็แล้วมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นแบรนด์ของ Marc Jacobs มันก็ต้องแบบว่าเออนะ มีเรื่องของการดีไซน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ราคาที่เราจ่ายไปแน่นอนแหละ เราต้องจ่ายค่าดีไซน์นะ เพราะว่าหนึ่งเลยเขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง แล้วกว่าที่เขาจะมีชื่อเสียงมาได้จนถึงปัจจุบันนี้มันก็ต้องใช้ความพยายามความมุมานะความอดทน ฉะนั้นเราก็นั่นแหละนะคะ ถ้ามี budget เราก็รู้ไว้เลยว่าหนึ่งเราจ่ายไปที่ เราสนับสนุนเขาเราจ่ายไปที่ความมานะความอดทนความ ความมีชื่อเสียงของเขานั่นแหละนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อันนี้อย่างที่สลิบอกมันก็ถ้าเกิดตั้งใจมันก็ใช้ได้ แล้วก็ใช้ได้ดีออกมาได้ลุคที่สวยด้วยนะ มาถึง palette อีกอันนึงค่ะที่ราคาย่อมเยาขึ้นมาอีกหน่อย แล้วก็สลิค่อนข้างชอบมากเลยก็คือ palette ของ NYX ตัวนี้นะคะเขาเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Paris in Love นะคะ เบอร์ที่สาลี่มีเนี่ยเป็นเบอร์ ศูนย์เก้า นะคะ สีด้านในเป็นสีที่สวยมากๆ เหมาะกับ summer แล้วก็ fall ได้นะคะ ถามว่าทำไมถึงเหมาะกับ summer เพราะว่ามันมีสีเป็นสีโทนบรอนซ์นะคะ บรอนซ์อันนี้เป็นบรอนซ์ที่สวยมากนะคะ เป็นบรอนซ์ที่ไม่ส้มจนเกินไปนะ แล้วก็สองสีนี้เนี่ยเป็นสีที่ตบหัวตาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นเรายังมีเป็นสี crease ตัวนี้ทำเป็นสีเงาอายแชโดว์ตรงข้อพับที่ตาได้ด้วย เอามาทำเป็น shading ตรงจมูกเองได้เลยนะ แล้วเรามีสีด้านสีไฮไลท์ตรงใต้ท้องคิ้วตรงนี้เป็นสีครีมขาวแบบนี้ค่ะ เป็นสีด้าน คือแบบมันเป็น palette ที่ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ อยู่ในช่วงราวๆ range ประมาณ ห้าร้อย บาท คุ้มจริงๆ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเนื้อคุณภาพอายแชโดว์เนี่ยไม่เป็นฝุ่นนะคะ ก็คือใช้แล้วเห็นไหมมันไม่มีฝุ่นเท่าไหร่เลยนะคะ แนะนำจริงๆสำหรับใครที่กำลังมองหา แล้วมันก็เล็กกระทัดรัดอ่ะ เหมาะสำหรับใส่แบบพกพาไปไหน โดยเฉพาะน้องๆนักศึกษาคือแบบใส่กระเป๋าเครื่องสำอางไปได้เลยนะคะ แล้วก็แต่งได้ตั้งแต่ลุคกลางวันยันลุคกลางคืนนะ แล้วก็ที่สาลีบอกว่ามันเป็นลุคที่เหมาะกับ fall ด้วยก็คือเนื่องจากว่ามันมีสี อันนี้ค่ะเป็นสี เขาเรียกเป็นสีเบอร์รี่เข้มๆแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้ค่ะจะแต่งเป็นโทน fall ได้สวยทีเดียวเหมือนกัน ก็แนะนำ palette นี้นะคะ มาถึงที่ปัดแก้มกันบ้างนะคะสาลี่เดือนที่ผ่านมาเดือนเมษาเนี่ยสาลี่ชื่นชอบเจ้าตัวนี้นะคะ Blush On ของ Hourglass นะคะ ราคาค่อนข้างแพงนะคะ แล้วก็แม่ค้าบวกค่าหิ้วค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเวลาซื้อก็ซื้อระวังระวังหน่อยละกัน สีที่สาลี่แนะนำสำหรับคนที่มีสีผีสีผี <laughs> สีผิวเดียวกับสาลี่เนี่ยก็คือเจ้า Radiant Magenta นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ เป็นเบอร์แรกเลยก็ว่าได้ที่สาลี่ซื้อนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่แบบเป็นแรงบันดาลใจให้สาลี่ถอยสีอื่นๆมา สีสวยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวหลังสาลี่มาพูดคุยรายละเอียดว่าเอ๊ะทำไมมันถึงดีนะคะ แต่ว่า มันแบบปัดแล้วคือแบบมัน glow มาจากผิวด้านในอะค่ะ มันดูแบบผิวเป็นสุขภาพดีมากๆเลย อีกสีหนึ่งที่คล้ายๆกับ Radiant Magenta ก็คือสี Luminous Flush นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ตอนแรกเนี่ยสาลี่คิดว่าเฮ้ยไม่น่าจะซื้อมาเลยอะมันก็แบบซ้ำกันคล้ายๆกัน แต่ว่า Luminous Flush เนี่ยจะเป็นสีออกชมพูมากกว่าชมพูอ่อนนะคะ ในขณะที่ Radiant Magenta เนี่ยจะเป็นชมพูบานเย็นนะคะ อันนี้เป็นชมพูแบบเป็นชมพูแท้ๆมากกว่า ซึ่งสาลี่ตอนแรกคิดว่าแบบไม่น่าซื้อมาเลย แต่พอใช้ไปใช้ไปเออมันก็สวยดีเหมือนกันนะคะ ก็แนะนำถัดมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้คู่กันกับการปัดแก้มนะคะ ก็คือแปรงตัวนี้ของ Three นะคะ ก็เป็นแปรงที่เป็นขนาดกลางนะคะ เป็นแปรงปัดแก้มนะคะ เป็นลักษณะที่พอเหมาะทีเดียว แล้วก็ในบรรดา สาม อันสาลี่มีแปรง สาม อันของ Three เนี่ย มีแปรง สาม อันเนี้ยนะคะ ตัวที่สาลี่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะลองซื้อมากที่สุดก็คือตัวนี้ เพราะว่าขนาดมันค่อนข้างพอเหมาะค่ะ มันสามารถปัดแก้มได้พอเหมาะพอเจาะนะคะ แล้วก็สามารถใช้เป็นแปรงแป้งได้ด้วยนะคะ มันไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ สามารถใช้เป็นแปรงแป้งได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถใช้เป็นแปรง contour ได้ด้วย เพราะเนื่องจากว่าตรงนี้ค่ะ ตรงปลายมันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่ามันแบบ มัน มัน precise อะค่ะ มันเป็นลักษณะพู่แบบเนี้ย พู่แบบนี้นะ อธิบาย <laughs> เป็นพู่แบบนี้ เราสามารถที่จะทำเป็น contour แบบนี้ได้ด้วยนะคะ คือมันใช้งานได้หลากหลายนะ แล้วราคาก็อยู่ที่ สองพัน ถ้าสาลี่จะไม่จะไม่ผิดก็ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย รอซื้อตอนที่เขาลด สิบ แล้วบางทีก็มีลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ น่าลองทีเดียว แล้วก็สาลี่อยากทำรีวิวแปรงเซตนี้ของ Three มากเลย แต่ว่าสาลี่ยังขาดข้อมูลบางส่วน คือแบบยังไม่ได้รับการ confirm จากทาง Three อะค่ะ สาลี่เขียน message ไปถาม Three ที่ Facebook ของ Three ประมาณเกือบเกือบเดือนแล้วมั้งคะ ตั้งแต่ตอนช่วงก่อนสงกรานต์ด้วยซ้ำไป แต่ว่ายังไม่ได้รับข้อมูลกลับมาเลย ก็คือใครที่แบบ รู้จักบริษัท Three หรือรู้จัก manager ของ Three ช่วยบอกเขาหน่อยว่าตอบ message สลี่ทีเพราะว่าสลี่อยากทำรีวิวแปรงเซตนี้แต่ว่ามีข้อมูลบางอย่างที่สลี่ไม่แน่ใจจริงๆแล้วก็แบบไม่อยากจะพูดออกไปในวิดีโอเดี๋ยวมันจะเป็นการให้ข้อมูลที่ผิดๆกับผู้บริโภคไปนะคะก็ยังไงถ้าเกิด ใครรู้จัก brand manager ของ Three ก็รบกวนฝากบอกตอบ message ของสลี่ทีละกันนะคะอ่ะอีกอันนึงมาถึงลิปสติกกันบ้างค่ะลิปสติกสองสีนี้เป็นสีที่คล้ายกันมากเลยสลี่จะเริ่มจากเจ้าตัวนี้ก่อนเป็น วาย เอส แอล ที่สลี่ทาในวิดีโอ ทุกครั้งเลยแล้วมีคนถามทุกครั้งด้วยนะคะจะ swatch สีให้ดูเป็นแบบนี้ อ่าลิปสติกของ วาย เอส แอล เนี่ยบางคนบอกว่ามันนิ่มจนเกินไปสลี่ไม่ได้รู้สึกว่ามันนิ่มจนเกินไปนะถ้าเกิดว่าตอนทาไปครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะแบบว่า เขาเรียกว่ามันอาจจะยังไม่เซ็ตน่ะพอทาไปสักพักหนึ่งหลังจากที่มันเซ็ตตัวแล้วมันค่อนข้างโอเคเลยนะเพื่อนๆเป็นสีลักษณะแบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครมี MAC Vegas Vogue นะคะไม่ต้องซื้อสีนี้สีเบอร์สิบสี่นะคะไม่ต้องซื้อเพราะว่ามันสีเดียวกันเลย เป็นสีเดียวกันที่คนละเนื้อแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบชอบลิปสติก long wear สลี่แนะนำเป็น MAC Vegas Vogue แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบลิปสติกที่มีความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ริมฝีปากแห้งเนี่ยก็สลี่แนะนำเจ้าตัวนี้เจ้าตัว วาย เอส แอล ตัวนี้นะคะเบอร์สิบสี่เป็นสีแบบนี้อีกอันนึงเหมือนกันอ่ะเป็นสีที่สลี่ทาทุกครั้งก็มีคนถามทุกครั้งเหมือนกันเป็นของ Too Faced นะคะเป็นรุ่น Rackham Lipstick นะคะแล้วก็เป็นสีที่ ใกล้เคียงกันนะคะอันนี้เป็น Coral Fire เจ้าตัว Coral Fire เนี่ยจะออกชมพูมากกว่าค่ะ มากกว่าเบอร์สิบสี่ของ วาย เอส แอล สวยทั้งสองสีเลยนะคะแล้วก็เป็นลิปสติกที่เหมาะสำหรับคนที่มีริมฝีปากแห้งด้วยเพราะมันชุ่มชื้นนะคะถามว่า long wear ไหมเจ้าสองตัวนี้ไม่ใช่ลิปสติกที่ long wear นะเขาไม่ได้โปรโมทว่าเป็น long wear เขาโปรโมทว่ามันให้ความชุ่มชื้นกับคนที่มีริมฝีปากแห้งซะมากกว่านะคะอ่ะมาถึงลิปกลอสกันบ้างลิปกลอสที่สลี่ชอบเป็นของ Maybelline ค่ะเจ้าตัวนี้เนี่ย มันไม่มีชื่อแล้วแต่ว่าเป็นรุ่นเนี่ยรุ่นแท่งยาวๆนะคะแล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้ที่สลี่ชอบก็คือมันหยิบทาง่ายนะคะแล้วก็สีความ shimmer ของเขาเนี่ยรู้สึกเขาจะเป็น ชื่อรุ่นว่า Water Shine อะไรสักอย่างนึงค่ะ Water Crystal อะไรประมาณนี้ค่ะที่วสันต์มีขายแล้วมันก็เป็นไปตามชื่อรุ่นจริงๆเพราะว่าเวลาที่ทาแล้วอ่ะมันเหมือนมี น้ำมาเกาะอยู่ตรงริมฝีปากอะค่ะ แบบนั้นเลย นะคะแล้วก็ shimmer ของเขาค่อนข้างสวยแล้วก็ละเอียดแล้วไม่ทำให้แบบระคายเคืองริมฝีปากด้วยสองร้อยกว่าบาทค่ะยังไงเพื่อนๆแวะไปดูที่เคาน์เตอร์ของ Maybelline ได้นะคะมาถึงมาสคาร่ากันบ้างตัวที่สลี่ชอบก็คือเจ้าตัวนี้นะคะในเดือนที่ผ่านมาเป็นของ Revlon Lash Potion นะคะตัวนี้ เป็นมาสคาร่าที่แปรงค่อนข้างใหญ่ทีเดียว เออ เจ้าตัวนี้เวลาปัดนะสลิต้องระวังดีๆ เวลาที่ปัดขนตาล่างค่ะ ไม่งั้นมันจะเลอะทันที เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นหัวแปรงที่ค่อนข้างใหญ่ นะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ลักษณะเด่นของเขาก็คือ หัวแปรงมันจะ curve นิดนึงค่ะ นิดเดียวนะคะ มันทำให้มันทำให้ง่ายขึ้น และอีกอย่างหนึ่งคุณสมบัติเด่นของเขาก็คือความงอนของเขาอะค่ะ มันอยู่ค่อนข้างทน ระหว่างวันมันค่อนข้างทนทีเดียว เจ้าตัวนี้ถือว่าเป็นมาสคาร่า drugstore ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะคะ ถัดมามาถึงยาทาเล็บกันบ้างค่ะ ยาทาเล็บที่สลี่ชอบ สอง เดือนที่ผ่านมาเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ อันแรกก่อนละกันเป็น Skin Food Pedicure Sparkle นะคะ เจ้าตัวนี้ ลักษณะแบบนี้ อันนี้นี่อยู่ที่ราคา สองร้อย กว่าบาทนะ แล้วสีที่สลี่มีเนี่ยก็เป็นสีเบอร์หนึ่งนะคะ ขวดนี้เป็นขวดที่สองของสลี่แล้วเชื่อไหมนะคะ การที่จะซื้อยาทาเล็บขวดที่สองได้เนี่ย มันต้องดีทีเดียวแหละนะ เจ้าตัวนี้สลี่ชอบมากเลย ชอบทาทั้งเท้าแล้วก็ทามือนะคะ มันเป็นสีที่แบบบรอนบรอนซ์แล้วก็ไม่แบบส้มจนเกินไป คือเป็นบรอนซ์ที่ไม่ทำให้ผิวเราคล้ำอะค่ะ มันกำลังดีไม่ออกทองจ๋า แล้วก็ไม่บรอนจ๋าไม่ส้มจ๋า มันอยู่ตรงกลางกำลังดีชอบมากๆเลย แล้วก็เนื้อเจ้าตัวนี้ทาง่ายนะคะ คือมันเป็นเนื้อ metallic เม็ดสีมันจะวิ่งเข้าหากัน มันทำให้ทาง่าย คนที่แบบว่ามือไม่นิ่ง ทาแล้วไม่เรียบ ลองเจ้าตัวนี้ค่ะ มันจะแบบ smooth สวยทีเดียวนะคะ มาถึงอีกอันนึงเป็นของ Bobbi Brown ค่ะ เป็นสี พีชแบบนี้ Peach Apricot แบบนี้นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยชื่อสีว่า Nectar นะคะ เนื้อสีโอเคค่ะ ไม่ดีมาก แปรงสาลี่ว่าควรจะพัฒนาแปรงให้ให้ดีกว่านี้ ให้เป็นแปรงที่ทาง่ายมากกว่านี้ แต่ว่าความโดดเด่นของมันก็คือสีนี้แหละ มันเป็นสีพีชแท้ๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งสาลี่ไม่มีนะคะ แล้วพอทาแล้วรู้สึกชอบ รู้สึกชอบทาติดต่อกันหลายครั้งด้วย จบไปแล้วค่ะ Beauty Favorite ทั้งหลายนะคะ ทีนี้มาถึง Random Favorite กันบ้างนะคะ ของกิน หรือว่าหนัง หรือว่าหนังสือเนี่ย ถ้าเกิดวิดีโอไหนสาลี่ไม่มี Random Favorite มีคน มีคนมาทวงเหมือนกันนะสาลี่จะเริ่มจากชาตัวนี้ก่อนนะคะ ชื่อยี่ห้อของเขาก็คือ Celestial นะคะ แล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็น caffeine free ด้วยนะคะ หรือว่าที่เพื่อนๆรู้จักก็เป็นคาเฟอีนนะคะ caffeine free แต่ว่าภาษาอังกฤษออกเสียงให้ถูกต้องจริงๆก็เป็น caffeine free correct <laughs> มีคนมานั่ง correct ด้วยว่าถูกนะคะ caffeine free เอ่อเจ้าตัวนี้เนี่ยดียังไงก็คือเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ natural tea นะคะ แล้วก็สามารถดื่มได้ก่อนนอนนะคะ ก็คือบางคนบอกว่าถ้าเกิดดื่มคาเฟอีนก่อนนอนแล้วจะนอนไม่หลับใช่ไหมคะ ก็ดื่มเจ้าตัวนี้แล้วก็จะหลับสบายสาลี่เป็นคนที่ดื่มชากาแฟ ที่มีคาเฟอีนเนี่ยไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะทำให้ปวดหัวนะคะ แต่เจ้าตัวนี้ไม่มีปัญหาเลย ตัวนี้ที่สาลี่ได้มาก่อนก็คือเอ่อกลิ่น honey vanilla chamomile เป็นกลิ่นที่แบบ ดื่มแล้วมันแบบว่าคาโมไมล์มันทำให้เราหลับสบายจริงๆค่ะ เป็นกลิ่นที่ผ่อนคลายมากๆเลย จากนั้นสลิก็อยากลองอะไรที่มันเป็นแบบ fruity fruity บ้าง ก็เลยไปลองซื้ออันนี้มาเป็น Fruit Tea Sample นะคะ ก็คือมีทุกกลิ่นเลยที่เขาขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Raspberry และอันนี้ก็เป็น Country Peach Passion อืม เจ้า Peach Passion เนี่ยแบบ เป็นสวรรค์ของคนรัก Peach Tea เลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็มีบลูเบอรี่มี Black Cherry Berry ด้วย แล้วก็มี White Berry ด้วยนะคะ อยากให้ลองไปชิมดูมันแบบผ่อนคลายจริงๆนะคะ มันไม่หวานนะ เพื่อนๆอาจจะต้องถ้าชอบหวานอาจจะต้องเติมน้ำตาลไปสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วมันจะแบบโอเคมากๆเลย มาถึงอีกอันนึงจริงๆแล้วสลิกินหมดไปตั้งนานแล้ว แต่ลืมเอามาพูดในวิดีโอ Favorite ชอบมากๆเลย ไม่คิดว่าจะชอบมันมากขนาดนี้นะคะ มันเป็นป๊อกกี้ที่มาจากเกาหลีนะคะ ก็คือพี่สาวใจดีคนดูของสาลี่เนี่ยแหละนะคะ ชื่อพี่จุ๋ม แกไปเกาหลีมา แกก็เลยซื้อขนมเยอะแยะเลยมาฝากสาลี่นะคะ อันนี้สาลี่ชอบที่สุดเลย เพราะว่าเป็นคนที่ชอบโอริโอคุกกี้โอริโอชอบไอติมรสโอริโออะไรประมาณเนี้ย แล้วอันนี้เป็นป๊อกกี้รสโอริโอใครไปเกาหลี ซื้อกลับมากินค่ะ มันอร่อยมากๆเลย ถ้าเป็นคนที่ชอบโอริโอเหมือนสาลี่นะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ อันสุดท้ายละ มันเป็น sandwich spread นะคะ เป็นยี่ห้อของ Heinz นะคะ ถามว่าตัวนี้มันดียังไง ก็คือสาลี่เป็นคนที่ชอบกิน ผักดองนะคะ แล้วเจ้าตัวนี้มันใส่ผักดองเยอะมากเลย เดี๋ยวเปิดให้ดู คือมันอัดแน่นไปด้วยผักผักดองอะค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้ ราคาแพงกว่าตัวปกติยี่ห้ออื่นๆเท่าตัวหนึ่งเลยอะค่ะ แต่ด้วยความที่มันเข้มข้นมากๆเลยก็เลยอะยอมเขานะคะ หาซื้อได้ตาม Fresh Mart ใครที่ชอบทำแซนด์วิช ใครที่ชอบทำแรปนะคะ ก็ลองดูเจ้าตัวนี้อร่อยจริงๆนะคะ ก็หมดแล้วสำหรับวิดีโอ Favorite ของซารี่วันนี้หวังว่าคงจะถูกใจกันนะคะ แล้วก็เออก่อนไปอัปเดตนิดนึงเรื่องสุขภาพนะคะ ใครที่เป็นห่วงขอบคุณมากๆเลยที่เป็นห่วง เพราะว่าซารี่เนี่ยล้มบนรถเมล์นะคะ เนื่องจากว่ามันเบรกกระทันหัน แล้วซารี่ล้มจากที่สูงลงตุ๊บไปอย่างนี้เลย คือมันไม่ใช่แบบกลิ้งแบบพื้นราบ คือมันแบบซารี่ยืนอยู่ตรงส่วนสูงของรถนะคะ แล้วก็แบบ ปุ๊บไปอย่างเงี้ยแบบเออ ก็เจ็บเหมือนกัน ก็เจ็บหนักเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็คือสลิมไม่อยากจะสำออยแบบเดินไม่ได้หรือว่าอะไร ก็คือพยายามจะเดินนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะคะ เวลาเดินก็เดินไม่สะดวกค่ะ เดินได้แต่ว่าตอนเดินน่ะเจ็บ รู้สึกเจ็บตลอดเวลาเดินนะคะ ก็ผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งนะ เพราะสาลี่ล้มตั้งแต่ตอนวันจันทร์นะคะ แต่ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นไม่ไม่สามารถเดินหรือวิ่งอะไรที่แบบเร็วๆได้นะคะ ก็อัปเดตนิดนึงแล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับคนที่เป็นห่วงคนที่ถามหามาแล้วก็ส่ง message ดีๆมาทาง Facebook นะคะ วันนี้สลิไปแล้ว เจอกันเทปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย